บอนดี้เกมวันนี้เราจะมาเล่นเกมเรียงสีกันใครทายถูกรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทเริ่มเอาสีชมพูแล้วกันนะสองสามสี่นี่
ไม่ถูกค่ะ
ห้ามดู
มีพิรุธนะ
ไม่ถูกค่ะ
ลงละ
ไม่ถูกค่ะ
โบห้ามองไม่ห้ามองห้ามมอง
เอามันก็ต้องมองได้ด้วยใครเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ถูกค่ะ
จะมาจบตรงไหน
ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ
โอ้ย energy หน่อย energy มา
ไม่ถูกค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ไม่ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ ถูกค่ะ
มันก็ได้กันเอง
ธุรกิจครอบครัว
ถูกค่ะ
ไม่แล้วแล้วสายตาเฮียเมื่อกี้คือแบบ
เต็งเน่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 ง
ไม่ถูก
ผมยังไม่วางครับ คุณทำกับผมอย่างนี้นะ
พวกคุณจำไว้นะ
เฮ้ยโบมายังไม่ได้เลย
ถูกค่ะ
โอ้ยโบมันหนีเฮีย
ไม่ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
มาไม่ได้สักร้อยเลยอ่ะ
ไม่ถูก
เฮียกำลังงี้อ่ะกล้องจับเฮียไม่ได้วางเลยอ่ะเฮียไม่ได้วางเลยอ่ะแน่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 
แม่ไม่ได้ ไม่พี่ตอบพี่นิน
โอ้ยแม่เอ้ย ถูกค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
มันนะเฮียแค่วางแล้วเฮียก็ยังไม่ได้วางเลยผมไม่ถูกไม่ได้ห้ามพูด
อ่ะงั้นเอากล่องเดียวเลยโบให้พันหนึ่งอ่ะ